ไฮไลท์วันนี้เริ่มต้นทริป Shimanami Kaido ที่โอโนมิจิ แวะช้อปปิ้งที่ร้านโลโลไซเคิลเวิร์กโอโนมิจิก่อนเริ่มทริป เริ่มต้นขี่บนเส้นทาง Shimanami Kaido ในวันแรก แวะร้านโมจิส้มในตำนานแห่งเกาะอินโนชิมะ ปิดท้ายด้วยไอศกรีมเกลือเจลาโต้แห่งเกาะอิคุชิ และมาลุ้นกันว่าช่วงสุดท้ายของวันนี้ฝนจะตกหรือไม่ สวัสดีครับ I am KenTa My Style ครับ เช้านี้ที่โอคายามะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจากโอคายามะ โดยใช้รถไฟ เจ อาร์ สายซันโยไรเพื่อไปเมืองโอโนมิจิ ซึ่งเป็นต้นทางของทริป Shimanami Kaido
ไปไหนครับ ไปไหนครับ ซื้อตั๋วไปไหนครับ สิบเอ็ดที่ ตอนนี้ กำลังจะซื้อตั๋วไปโอโนมิจินะครับ สำหรับ สิบเอ็ด ท่าน แต่มันเหมือน เจ อาร์
ตอนนี้ก็ขึ้นรถไฟกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที จากโอคายามะไปที่โอโนมิจิ
โอ้ขอบ
ถึงสถานีโอโนมิจิเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะออกไปกางรถข้างนอก แล้วจะออกเดินทางสำหรับทริป Shimanami Kaido กัน
แล้วรอคนออกหมดก่อน ไม่ชักภาพใช่ไหม
กางรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนออกทริปเราก็ต้องไปช้อปปิ้งกันก่อนที่ร้านโลโลไซเคิลเวิร์กโอโนมิจิ ถึงร้านโลโลไซเคิลเวิร์กโอโนมิจิเรียบร้อยนะครับ ก็จอดรถกันที่หน้าร้าน แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปช้อปปิ้งกัน
ซื้อไหม
ของกรมการค้าภายในไม่ติดราคา
โหหมื่นหนึ่งสามพัน
แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเปิดข้างบนได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคหนึ่งสอง มันกดจังวะมันกดแล้ว ว้าวดราม่าแน่ดราม่า addict See you next time. Thank you. <laughs> Bye.
หลังจากช้อปปิ้งที่ร้านโลโลไซเคิลเวิร์กโอโนมิจิเรียบร้อยแล้ว เราก็มุ่งหน้าไปที่ท่าเรือ เพื่อข้ามเรือจากโอโนมิจิไปที่เกาะมุไคชิมะ ซึ่งเป็นต้นทางของทริป Shimanami Kaido
เฮ้ย
Last minute อีกแล้ว
มาเลย
ตอนนี้เราก็ข้ามมาถึงฝั่งมุไคชิมะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับช่วงแรก เราก็จะขี่จากเกาะมุไคชิมะไปที่เกาะอินโนชิมะ โดยมีระยะทางในช่วงแรกประมาณ สิบ กิโลเมตร เส้นทาง Shimanami Kaido เป็นเส้นทางสำหรับจักรยานที่มีความยาวทั้งสิ้น เจ็ดสิบ กิโลเมตร เชื่อมต่อระหว่างเมืองโอโนมิจิ จังหวัดฮิโรชิมะ กับเมืองอิมาบาริ จังหวัดเออิเมะ มีสะพานขนาดใหญ่เชื่อมระหว่างเกาะหกเกาะ ที่นี่จึงได้ฉายานามว่าพิพิธภัณฑ์สะพาน เส้นทาง Shimanami Kaido เป็นเส้นทางสำหรับจักรยานโดยเฉพาะ จึงมีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกมาขี่โลดแล่นบนเส้นทางสายนี้
ตอนนี้ก็มาขึ้นสะพานอินโนชิมะครับ ไปครับของจริงเริ่มขึ้นแล้ว เนินตลอดครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ ได้ยังเบาขาอยู่ใช่ไหมครับ โอเค ไปเลยพ่อไปเลย พาไปพาไปเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวนะ นี่ไง ไปดิไปดิใครไปเอาเจไปเปล่า มาแล้ว มา ไปเลยพี่เจเรามาก่อนเรากินก่อนเราสั่งก่อน ไปดีกว่าไปไปก่อนนะไม่รอแล้วนะ อะไรนะฮะ มันมันก็ ไม่ไกลมากครับแต่ว่ามันมีเนินให้ดัน มาถึงร้านโมจิส้มแล้วนะครับมาดูหน่อยว่าครั้งที่แล้วเราติดสติกเกอร์ไว้ยังอยู่ไหม อ่าปรากฏว่าสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับสติกเกอร์ โอเค มาถึงครบถ้วนกันทุกคน
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
สบายครับสบาย
นี่มาดูสติกเกอร์เรายังอยู่นะ
แต่ขึ้นลงอีกสักสิบรอบก็ยังได้
เออสบาย
จอดข้างในก็ได้ครับ
ไม่มีที่จอดอ่ามาแล้วครับ Life and Bike Journey ครับมา Shimanami Kaido ครับ
นี้ไคโดที่ของเราใครมาก็อย่าลืมแวะเวียนมาชมสติกเกอร์
โอ้ นี่ส
ของเราเดี๋ยวเอาไว้ตรงไหนดี
สติกเกอร์เก่าเรายังอยู่เลย
เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
โอ้โห นี่นี่ไงล่ะเจิม
ชิมานามิไคโดแล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
ไหนไหนเลย ไหนอันไหน
มาสองแบบแล้วอันนี้ นี่เอาไม่ใช่
<laughs>
เออนี่ Life and Bike Journey บอย
นี่
Brompton นะครับ เก่งก็ทำมาให้นะครับ แปะซะ เรียงสวยงาม ปึ๊บ
โอเค
Life and Bike Journey อืม
อ่า อ่า
โอเค
เฮ้ย ว้าวหนึ่งสองสามนี่แล้วก็มีสติกเกอร์ของเราเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปะไว้ด้วยกันนี่สติกเกอร์ของ I am KenTa My Style นะครับ นี่ อยู่ด้วยกันเลย อืม ไอ้จ๋า ไอ้จ้าสวยงาม โอ้ย
อืม อันไหนอร่อยวะ อันเล็กเนี่ย
เอ้ยอันไหนวะขวดเอออันเล็กมันมีขวดที่มันเป็นน้ำใสๆกว่านี้
อ๋อที่พี่ซื้อตอนแรกมันอยู่ตู้บนน่าจะอันนู้นมั้ง
ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรวะ
เออต้องก็ลองเลย
พุดดิ้งเหรอ
นั่นนะลองดูดิ
เท่าไหร่อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะพุดดิ้งเหรอ
แล้วทำไมมันแบนๆนี่ซื้ออันไหนมาเนี่ย ปกติมันจะเป็นส้มกลมๆล่ะอ๋อ
บีบเขาบีบ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออนุญาต ใครใส่เสื้อทิปนี่นั่งเรียงเก้าอี้ปลึ๊บเนี่ยแล้วถ่ายวิวเนี่ยจะสวยมาก แมวเนี่ยแมวแมว
แมวน่ารักดี ได้แล้ว อาหารปลาต้องซากุระ
สำหรับการปั่นช่วงที่สองนั้น เราก็จะปั่นจากเกาะอินโนชิมะ ไปที่เกาะอิกุชิ ระยะทางการปั่นโดยประมาณ สิบสอง กิโลเมตร
เลี้ยงเบรกไว้ ทำขึ้นไปเกาะพี่บอยก็ได้ เดี๋ยวพี่ดูแลให้ <laughs> ไปแล้วพี่ของอร่อยยังรอเราอีกเยอะ
อะไรอร่อยอยู่ตรงนี้ เซเว่นนี่ไงเนี่ย ตรงนี้มีร้านชาวบ้านเลยเหรอ
มีครับแต่ว่าที่เนี่ยคือปิดเร็ว
อ๋อ
โอเค
ตอนนี้ก็แวะเติมพลังกันที่ Family Mart ก่อนที่จะขึ้นสะพานอิกุชิ ตอนนี้ก็ถึงต้นทางของสะพานอิกุชิแล้วนะครับ ก็จะเป็นเนิน ซึมๆปั่นขึ้นไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็สวยงามมากเลยครับ ได้เจอต้นซากุระต้นใหญ่ ก็เลยแวะถ่ายรูปกัน ระยะทางของสะพานอิกุชินั้นจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เมตร หลังจากปั่นลงสะพานอิกุชิเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะปั่นจากเกาะอิกุชิไปที่เกาะโอมิชิมะ ซึ่งเป็นเกาะที่สี่ แล้วเราจะพักค้างคืนกันที่เกาะนี้ ระยะทางโดยประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร
เขาทนสมเพชไม่ไหว
เราก็ปั่นมาถึงร้านไอศกรีมอิตาเลียนเจลาโต้แห่งเกาะอิกุชิ ซึ่งร้านนี้โด่งดังมากเรื่องไอศกรีมเกลือ แต่น่าเสียดายที่เราปั่นมาช้าไป เจ็ด นาทีนะครับ ร้านก็ปิดซะแล้ว แต่พนักงานก็ใจดีครับ ให้เราสั่งไอศกรีมเป็นถ้วยนั่งทานหน้าร้านได้
ชิมชิมเกลือดีกว่า เพราะมันไม่มีที่อื่น eleven eleven
หลังจากทานไอศกรีมเกลือเจลาโต้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะครับ เราก็เลยต้องใส่เสื้อกันฝนและคลุมกระเป๋ากัน เราก็จะเดินทางไปที่สะพานทาทาระบิชเพื่อข้ามไปที่โอมิชิมะ
ก็มันเอามาตั้งไว้ทำไม
เฮ้ยพี่มันเป็นรูปสะพานเว้ย
กาชาปองอ่ะ ฮะ
มันเป็นสะพานเว้ย
เฮ้ยเอาดิ
มันโอ้ไม่มีเหรียญน่ะ
เออไม่มีเหมือนกันอ่ะเฮ้ยเท่าไหร่สองร้อยเหรอ
สองร้อยเยน
สองร้อยเองอ่ะเออทำลองลองดูดิ
มันเป็น
ต้องขออภัยนะครับที่ช่วงสุดท้ายไม่มีคลิปการข้ามสะพานทาทาระบริดจ์กัน เนื่องจากฟ้าฝนไม่เป็นใจ เราก็เลยต้องรีบขี่หนีฝนกัน ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe I am KenTa My Style ไว้ด้วยนะครับ และจะทำคลิปดีๆให้รับชมต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ